โอเคครับ เดี๋ยวจะ นี่ครับทางหนูครับ เดี๋ยวจะใส่ดูคันแรกก่อนนะครับ โอเคครับผม เจอทางแล้วครับ ทางมันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันเป็นหน้านี้ครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูคันหนึ่งครับ ผมใช้มือทำนะครับ ใช้มือ ในการรีดลวดครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ครับผม ใส่แล้วเรียบร้อยครับ ใส่สูงหน่อยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวขอใส่ก่อนครับผม นี่ครับ ทางสวยๆครับ มาจากฝั่งนี้แหละครับ ทางสวยๆครับ ใส่ไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับผม โอเคครับผม ใส่เสร็จเรียบร้อยครับ เหลืออยู่ประมาณ 10 คันครับ มืดก่อนครับ หาหมายไม่ทัน สุ่มมาเลยครับวันนี้ ตอนแรกว่าจะปักเบ็ด หาเหยื่อยากเหลือเกินครับ ก็เลยมืดเร็วด้วยครับ ก็เลยใส่ดักหนูครับ ลองเชิงดูก่อนครับ ยังไม่เปิดฤดูกาลอย่างเต็มที่ ตอนนี้ก็หมายก็โอเคอยู่ครับ ก็ที่พอมีลุ้นครับ โอเคครับผม ไว้เจอกันคืนนี้ครับ 2 ทุ่ม โอเคครับผม โอเคครับผม มายามดักหนูกันครับ มาในวันที่ฝนตกครับ โอ้ย เพิ่งหยุดไปครับ แต่เราก็จะมาดูครับ เพราะว่าเผื่อว่าเขาวิ่งตอนเย็นครับ ตอนหัวค่ำ ฝนตกประมาณตอน 2 ทุ่มครับ ยังอยู่ครับ โอเคครับผม ไปดูคันข้างหน้ากันครับ ยังอยู่ครบครับ น่าจะแห้วแล้วมั้งครับอันนี้ ยังอยู่ครบเลย หนูน่าจะยังไม่วิ่ง อุ้ย ชนกับดักครับ อุ้ย ชนหมดเลยครับ แสดงว่าวิ่งตั้งแต่หัวค่ำครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอตั้งกับดักใหม่ก่อนครับ นี่ครับ หักออกด้านข้างเลย มาอีกที่หนึ่งครับผม ที่เมื่อกี้โดนหักเบ็ดหมดเลย ไม่หักกับดักหมดเลยครับ โดนปัดหมดเลยครับ หนูน้อยหรือเปล่า คันนี้ยังอยู่ดี อยู่กันหมดเลยครับ ออกไหมเนาะ นี่ ตรงนี้ยังไม่ออกครับ ลวดยังอยู่ดี กับดักยังอยู่ดี นี่ก็ยัง นี่ครับ นี่ก็ยังอยู่ครับ ยังไม่ออก หรือเปล่า ยังไม่ออกครับ โอเคครับผม ตามไปเรื่อยๆครับ นั่นก็ยังอยู่ อุ้ย เสียงปลา อุ้ย เสียงปลามันจะขึ้น ยังอยู่ครับ คันนี้ ก็ยังนิ่งครับ ฝนมันตก น่าจะไม่ออกแล้วมั้ง เหมือนเดิมครับ โดนลม โอ้ย กบ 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 กบตัวใหญ่ กบ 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 กบอย่างใหญ่เลย ถึงไหนแล้วเนาะ โอ้ย กบอย่างใหญ่เลยเมื่อกี้ จับไม่ทันครับ อุ้ย อุ้ย กบ กบบักเอฟเลย เสียดาย น้ำลึก คันนี้ล่ะ ไม่ออกครับ อุ้ย น่าจะยังไม่ออกหรอก ไม่ออกเลยครับ ไม่ออกครับ ยังนิ่งอยู่ครับคันนี้ คันนี้ก็ยังอยู่ดี โอเคครับ ไปที่อื่นกันต่อครับ ฝนลงเม็ดมาอีกแล้วครับ โอ้ย วันแรก การลงเชิง สงสัยจะไม่คือครับ น่าจะไม่คือแล้วอย่างนี้ โอ้ย ฝนลงเม็ดมาอีกแล้ว โอเคครับผม ถ้ามีผลงานยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ชมครับ ดูท่าทีน่าจะไม่มีผลงานแล้วครับ ฝนรินมาอีกแล้วครับ แต่เมฆก็เริ่มโล่งแล้วนะครับ เริ่มมีเมฆฝน ดาวเต็มฟ้า แต่มันก็รินมา โอเคครับผม ดูครับ หอยครับ ป๊าดโต โอ้ย ปลาช่อนครับ โอเคครับ ที่ที่สองครับ ไม่น่าจะออกหรอกครับวันนี้ ไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับผม ถือว่าเรามาถ่ายบรรยากาศให้พี่นะเพื่อนๆได้รับชมกันครับ ถือว่าเอาบรรยากาศครับ เนี่ยข้าวครับล้มหมดเลยครับ ฝนมานี่ ข้าวล้มหมดเลยครับ เนี่ย ราบเลย หนูไม่น่าจะออกครับฝั่งนี้ เพราะว่าฝนตก เสียดายครับ มันก็ออกรอบเย็นอยู่ครับ ฝั่งนี้ มีลวดตรงนี้ นิ่งครับ โอเคครับ โอ้ย แต่คอกใหม่พ่อน่าจะไม่หวานนะวันเนี้ย ฝนมันตกครับ โอ้โห ไม่งั้นน่าจะมีลุ้นอยู่ครับ โอเคครับผม ดูทางครับ ยังสวยครับ เสียงปลาครับ เริ่มลงคลองคืนแล้วครับ เดี๋ยวจะต้องปักเบ็ดแล้วครับ อาทิตย์หน้านี่ ต้องหาปักเบ็ดแล้ว ปลาลงคลองแล้ว ลงคลองใหญ่ จะหาปักเบ็ด นี่ครับ ดูข้าวครับ โอ้ย ล้มระเนระนาดเลย มีชนอยู่สองคันครับ ตรงที่เราหวังนั่นแหละครับ นี่ไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ หากินก็มีทั้งหมานและก็ไม่หมานครับ ถ้าปักเบ็ดนี่ ต้องหาเหยื่อ รอวันว่างก่อนครับผม นี่ตอนแรกจะปักเบ็ดแล้วครับ หรือว่าติดภารกิจครับ ไปเตะบอลเดินสายกับเขามา โอเคครับผม น่าจะแห้วครับวันนี้ ยังเหลืออีกสองที่ครับ ใส่ไว้คันสองคันครับ ดูไปไม่น่าจะออกหรอกครับ โอเคครับผม น่าจะได้พบกันพรุ่งนี้เช้าเลยแหละครับ มาลุ้นกันครับว่าตอนเช้ามันจะออกไหมครับ โอเคครับผม โอเคครับ สวัสดียามเช้าๆ ครับผม เช้าแล้วครับ กู้ดักครับ กับดักกันครับ เมื่อคืนฝนตก น่าจะไม่วิ่งหรอกครับ โอ้ย วิ่งอยู่จุดนั้นครับ มองเห็นแต่ไกลเลยครับ น่าจะแห้วแล้วครับ โอเคครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่ามาลองเฉยๆ ครับวันนี้ <coughs> อีกสักสิ้นเดือนครับ สัก 2 อาทิตย์ น่าจะได้เปิดฤดูกาลอย่างเต็มตัวครับ แต่มีกับดักเอียงๆ อยู่นะครับ ใช่หรือเปล่า ไม่น่าใช่ โอเคครับผม อยู่ครบองค์ประชุม นิ่ง วิ่งรอบเดียว โอ้ย วิ่งก่อนฝนตก แล้วก็ไม่วิ่งอีกเลย นี่ครับ ยังนิ่งอยู่ครับ อุ้ย คันนี้วิ่งอยู่ครับ อื้อหือ วิ่งขากลับ รูดไม่ติดครับ โอ้ย ทางอย่างสวย นี่ ดูครับ อย่างสวยอะทาง โอเคครับผม นี่จะไม่วิ่ง โอ้ย ดี หนูไม่ใหญ่หรอก นี่ครับ หักกับดักเลยครับ หักออกข้าง แห้ว ร้อย โอเคครับ จุดนี้แห้วครับผม ชมบรรยากาศครับ นิ่งครับ ไม่วิ่งเลยครับ ไม่ออกหรือเปล่า โอเคครับ เก็บครับผม ทางนี้แหละครับ ผ่านมาบ้างไหม ก็นิ่งครับ เดี๋ยวกลับมาเก็บครับ ไม่ออกเลย นี่ก็นิ่ง ไม่มีชน ไม่มีอะไรเลย โอ้ย ฝนตก แถวนี้น่ามาแก้มือใหม่อยู่ครับ อุ้ย ชนอยู่ครับนี่ ไม่ติด ไม่ผ่านครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อย นี่ครับ แห้วครับ ก็ไม่เป็นไรครับผม หาอยู่หากินก็แบบนี้นะครับ มีทั้งแห้ว มีทั้งไม่แห้วครับ ถือว่าได้มาลองเชิงครับวันนี้ ลองเชิงก่อนครับ ชมบรรยากาศเอาครับ เช้าๆ บรรยากาศสุดยอดครับ บ้านผม โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมครับผม ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ